ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่วัดศรีกุกอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้นะคะพี่ๆเหล่าจิตอาสา ที บี แอล ค่ะได้ลงพื้นที่จับมือกับโครงการพัฒนาชุมชนบริษัท thaibev เวอเรจจำกัดมหาชนและพี่ๆโรงงานเบียร์ทิพย์นะคะในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะลงพื้นที่ที่วัดศรีกุกค่ะเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างต้นแบบในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้กับพี่น้องในพื้นที่นะคะรวมไปถึงนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนวัดศรีกุกแห่งนี้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่จะเดินทางออกจากตรงนี้ไปประมาณหกกิโลเมตรค่ะพี่ๆเหล่าจิตอาสาเขาไปพัฒนาโรงเรือนที่จะทำขนมไทยจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นเดี๋ยวติดตามได้ใน Story to Share The Volunteer ค่ะและตอนนี้นะคะพี่ๆจิตอาสาจาก ที บี แอล ค่ะกำลังแยกกลุ่มเพื่อที่จะลงพื้นที่ทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนมีความมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็รวมพลังกันขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาปัดกวาดที่ลานวัดครับผมช่วยกันทำความสะอาดโดยรอบครับ ดีใจมากๆเพราะว่าเราอยู่ที่สำนักงานเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับชุมชนเท่าไหร่เนาะเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้ออกมาข้างนอกแล้วมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยครับรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับผม
อยู่ฐานอะไรครับทำอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อฐานทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็เก็บกวาดบริเวณแล้วก็เช็ดถูตรงเจดีย์นะคะ ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้มีส่วนร่วมกับทาง thaibev อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าหนึ่งได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมดีใจมากค่ะอยากมาอีกค่ะ
ยังไงบ้างครับที่มาทำกิจกรรมวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีครับได้รู้จักชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการส่วนร่วมทำงานกิจกรรมร่วมกับเพื่อนฝูงทั้งที่โดยปกติแล้วเราจะทำงานกันอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเป็นประโยชน์ให้กับสังคมครับผม
วันนี้มาทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็หลายอย่างครับเช่นเช่นยกแปลงปลูกผักให้กับเด็กๆนักเรียนครับ
ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นผู้ชายหมดเลยเนาะ
ครับผมคือผู้หญิงเขาจะให้ยืนเป็นกำลังใจด้านนอก
<laughs> เป็นไงคะเต็มที่นะ
เต็มที่ครับผม
โอเค
สู้ๆ
สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
เอาแหม่มค่ะ
พี่แหม่มนะคะพี่แหม่มวันนี้มาทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้มาทำแปลงผักให้โรงเรียนวัดศรีกุกอะค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรเด็กๆบ้างคะที่วันนี้เรามาช่วยกันสร้างต้นแบบของแปลงปลูกผักปลอดภัย
อยากอยากอยากให้น้องใช้ประโยชน์ตัวนี้ให้มีให้ให้มากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรยังไงบ้างเป็นจิตอาสา
ทำอะไรนะอะไรนะ แปลงผัก ทำเอาดินใส่กับกระบะผักค่ะ
แต่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสู้ไหม
สู้ค่ะ
ฝากอะไรบอกเด็กๆกับที่โรงเรียนวัดศรีกุดบ้าง
อยากให้เด็กๆมีความสุขกับอะไรง่ายๆแบบนี้ค่ะไม่ต้องไปแบบ ติดหรูหรือติดอะไรก็คือเราอยู่กับเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ดีกว่าค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรเด็กๆในโรงเรียนบ้างว่าวันนี้พวกเรา ที บี แอล มาช่วยกันทำกิจกรรม
ครับก็ขอให้เด็กๆช่วยดูแล ต่อจากพี่ๆด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณ ที บี แอล พนักงานจิตอาสาทั้งหมดแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนวัดศรีกุกที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้กับเราค่ะ
ในนามของโรงเรียนวัดศรีกุกก็ขอขอบพระคุณนะคะทาง ผู้บริหารแล้วก็คณะ จิตอาสาทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้เห็นผลสำเร็จของแปลงของโรงเรียนวัดศรีกุกและชุมชนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมจิตอาสาที่ทาง ที บี แอล นะคะรวมไปถึง thaibev แล้วก็โรงงานเบียร์ทิพย์นะคะได้จับมือร่วมกันทำงานเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงของธุรกิจของเรานะคะหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ากิจกรรมวันนี้นะคะจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจรวมไปถึงสร้างพื้นที่ที่มีความสุขและก็สังคมที่ดีต่อไปนะคะคราวหน้า Story to Share The Volunteer จะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้วมิสาเปรมภักดีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บาย